ตอนที่แล้วนะฮะ หลังจากที่เราผสมส่วนผสมให้เข้ากันคลุกให้เข้ากัน ให้ความเหนียวได้ประมาณนี้ ปั้นสักขนาดนี้ก็ได้นะครับสำหรับใส่ทุเรียนเล็กนะฮะแล้วเราก็วางตากผึ่งลมไปนะครับ ก็จะได้หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ ทั้งเม็ดข้าวโพดลำธาตุอาหารสำคัญเนี่ยที่เชื้อราจะย่อยสลายและเข้าไปจับเกาะ จะอยู่ครบถ้วน หลังจากที่ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุลงไปอยู่ในดิน เชื้อราก็จะไปอยู่ที่ราก ไปปกป้องรากช่วยรากทำมาหากินสร้างย่อยสลายที่อินทรีย์วัตถุที่อยู่ในดินในบริเวณนั้นนะครับ ช่วยปกป้องช่วยการฆ่าเชื้อราที่เป็นผลร้ายต่อรากระบบรากอะไรพวกนี้นะฮะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ จะช่วยด้วย กลายเป็นว่าการทำงานคูณ 2 ซึ่งพลังปกป้องค่อนข้างจะ ดีกว่าที่เราจะถามว่าเราใส่คนละครั้งได้ไหมก็ได้ แต่อันนี้ สูตรเนี้ยที่ผมพัฒนามาคือเราใช้งานครั้งเดียว แต่ ทำอย่างไรประหยัดเวลาแต่สามารถที่จะ ฟื้นฟูต้นไม้เราปกป้องรากของรากต้นไม้ของเรา กระตุ้นการเจริญเติบโต ได้ไปในทีเดียวพร้อมๆกันครับ อันนี้ก็คือเป็นการแนะนำให้ทำประหยัดต้นทุนนะครับ ของดีไม่จำเป็นต้องไปซื้อราคาแพงของดีราคาถูกมีเยอะแยะไป ทำใช้กันนะครับ เราประหยัดต้นทุนลดต้นทุนนะครับ เพื่อต้นไม้ที่ดี เพื่อต้นไม้ที่สวยงามสำหรับของเรา ไม่จำเป็นต้องใช้กับทุเรียนนะฮะใช้กับไม้ที่มีรากได้ทุกชนิดนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงแค่นี้ขอบคุณมากครับ